ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ปั๊ม ยามาโตะนะครับผม ยามาโตะ ยามาโตะตัวนี้สามนิ้วนะ สามนิ้ว ครับผม สามนิ้วนี่เราจะใช้ วินสามนะ วินสามเส้นเดียวเลยสายพานเส้นเดียวเลย แล้วก็วินเครื่องก็อันนี้ อี ที ร้อย อี ที ร้อยสิบ วินสี่ครึ่งครับ วินสี่ครึ่งสายพานก็โอเค โอ้ตัวนี้ก็แรงนะครับผมเพราะว่ามัน <coughs> เครื่องเล็กแต่ใช้ เครื่อง ที่มีกำลังส่ง สายตัวนี้เราจะใช้ สายสายอ่อน สิบสี่เมตรนะ นี่ปั๊มพวกนี้นี่ ถ้า ให้ดีนะเราซื้อแบบ อย่าให้มีข้อต่อเยอะ เพราะว่าอากาศ รั่วมันจะมีเยอะสู้เราซื้อสายก็ สายเส้นยาวทีเดียวเลย ดับปุ๊บ น้ำจะยังอยู่ข้างในนี่ฮะ นี่ครับ อี ที ร้อยสิบนะ ตรงนี้จะเป็นดอกจิกฮะมีมีดอกจิก ใบโพ โอ้หลายอย่างนะ แล้วแต่เขาจะทำมา ครับผมก็จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ